เนี่ยถามร่องรอยการแตกมีไหมมีบ้าง มีบ้าง
โดนแดดใช่ไหม
อ่ามันตอนตัดที่แรกๆไง
นี่คือตัดสองครั้ง
นี่สองครั้งแล้ว
ในตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิม
นะฮะ
เพื่อหยุด
เพื่อเหตุผลเพื่อ
หยุดหยุดให้กิ่งโต
หยุดให้กิ่งข้างด้านด้านเหล่านี้โตหยุดความสูงของต้นด้วยนะครับนะฮะ
หยุดหยุดความสูงหยุดความสูงหยุดหยุดความสูงต้น เพื่อต้องการที่ทำงานง่ายทุกอย่าง
ครับ
ทั้งฉีดยาพ่นยาโยงพวกอะไรเนี่ย
อ่ะ
ทดลองนี่คืองานทดลองนี่คือการทดลองทำทำโดยที่ไม่เคยเห็นใครเหมือนงมโคงไง อันนี้คือการทดลองทำ
อ่า ต้นนี้กี่ปีฮะ
ตอนนี้อายุ สามปีกว่านะสิเกือบสี่ปีแล้วเนาะ
เอ่อ
เกือบสี่ปี
สี่ปี
เกือบ
สี่ปีสามเดือน
สี่ปีสามเดือน
ถ้าถ้าถ้าตรงนั้นอ่ะสี่ปีสาม
เพราะผ่านเมษา
อ่าอ่าเพราะ
อ่า
มาแล้ว
ว่ามันมันมันนั่งอยู่ในป่าพริกตั้งหกเดือนน่ะโดยที่เราบำรุงไม่ได้เลย
ก็จะเรียกหกเดือนเสียไป
เสียไปฟรีเลยเอาไปตั้งไว้เฉยๆ
ฟรี นะครับแล้วเก็บผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่ปีที่แล้วต้นขนาดนี้
ตอนปีนี้ผมเพิ่งเอาไปสิบกว่าลูกเอง
สิบกว่าลูกนะโอเค
เพราะว่าผมผมมองแล้วผมมันยังไม่ถูกใจเพราะว่ามันไม่ได้ปลูกอยู่ข้างนอกไง
ครับ อืมครับ
เราไม่ได้ปลูกอยู่ข้างนอกเราปลูกอยู่ในป่าพริกทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีต้นข้างนอกข้างนอกที่เราปลูกข้างนอกอยู่มีอยู่
ครับ
ไอ้ทั้งแปลงที่เราผ่านมาได้เกี้ยตรงนู้นอ่ะ มันเริ่มจากสามปีสี่เดือนมันได้ลูกสามสิบสามสิบลูกยี่สิบลูกสามสิบลูกขึ้นไปทั้งนั้น
สามปีสี่เดือนสามสี่สิบลูก
สามสิบลูกพุ่มใหญ่ขึ้นไปยี่สิบลูก
ต้นละหมื่นกว่าดิ
ครับอย่าพูดตรงนั้นสิครับไม่ได้
หมื่นกว่าอยู่แล้ว
อ่ามันต้องได้ครับ
เราคำนวณเอง
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวต้องคำนวณถูกกันถูกมั้งนะ
ฮะ
อ่า
อืม
นู่นอ่ะอันนู้นอ่ะจะตายไม่ตายแหละตัดแล้วมันก็ยังฟื้นอ่ะนั่นอ่ะอันนั้นมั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 นชุดนู่นจะเป็นชุดที่ตัดทีเดียวเลย หกเมตร อ๋อนู่นตัดทีเดียวหกเมตรเพราะเรายังไม่มีความรู้